ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ EasyAstro นะคะ ในตอนนี้ EP 34 เราจะคุยกันเรื่องของการพยากรณ์โชคชะตานะคะ คนส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความสุขความหวังกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นดีๆในอนาคต เพราะฉะนั้นศาสตร์ของการพยากรณ์มักจะเป็นที่ได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์พยากรณ์ด้วยตัวเลข ใช้ในการทำนายหรือเสี่ยงทายเรื่องของบ้านเลขที่เลขทะเบียนรถมือถือ หรือแม้แต่ศาสตร์ดวงดาวที่เอาไปใช้ในการพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ฝั่งตะวันตก เช่นโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์นิรายนะ แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียน นอกจากนี้ยังมีการทำนายแล้วก็เสี่ยงทายเรื่องของไพ่ที่เรียกว่า Oracle ก็คือไม่ใช้ดวงดาวหรือไม่ใช้ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว หรือไม่ใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าโหราศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นในช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดเราก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับศาสตร์พยากรณ์นะคะ ที่สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าศาสตร์พยากรณ์นั้นมีมากมายหลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ที่เราบอกไปแล้วว่าใช้ดวงดาวกับไม่ใช้ดวงดาวนะคะ คนที่สนใจเรื่องของศาสตร์พยากรณ์นี่แหละ ก็จะทำให้เป็นคนที่มีความรู้มากมาย เพื่อเราจะได้เรียนรู้ว่าศาสตร์ที่เราสามารถนำมาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา เพื่อจะทำนายอนาคต ไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาบุคคล ดวงชะตาบ้านเมือง เขามีศาสตร์อะไรกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการพยากรณ์โชคชะตานะคะ ทีนี้หลายคนที่ชอบในการดูดวงนะคะ ก็จะมี เหตุผลสำคัญก็คือเวลาที่มีปัญหาเวลาไปดูดวงชะตาเนี่ยคืออยากรู้เรื่องราวต่างๆที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรัก อะไรก็ตามที่กำลังเป็นปัญหาก็จะอยากหาที่พึ่งทางใจโดยเฉพาะคนที่เป็นหมอดูหรือเป็นนักพยากรณ์นะคะ จุดเด่นของหมอดูหรือนักพยากรณ์ หรือแม้แต่โหรนี่แหละ จะมีเสน่ห์ตรงที่สามารถใช้ศาสตร์วิชาต่างๆ เพื่อการพยากรณ์ดวงชะตาในอนาคตได้นะคะ เราจะสังเกตเลยว่าใครก็ตามที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้ที่อยากรู้อนาคต ก็มักจะนึกถึงหมอดูหรือนักโหราศาสตร์ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันท่านที่มีความทุกข์ เรื่องของจิตใจไม่ว่าจะเป็น สภาวะเรื่องของการเงินความรักเห็นไหมคะจริงๆแล้วถ้าอาจารย์จะพูดตรงไปตรงมาก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องจิตใจเนี่ย เราน่าจะมีโอกาสไปปรึกษานักจิตวิทยาที่จะ คลายความรู้สึกคอยบำบัดช่วยเหลือจิตใจแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังนิยมหันไปพึ่งหมอดูหรือนักโหราศาสตร์เพราะว่าอาจารย์มองว่าเป็นลักษณะการให้ คำพยากรณ์แล้วก็การให้คำแนะนำเยียวยาจิตใจไปอย่างครบวงจรทำให้จึงเป็นจุดที่เปิดโอกาสหรือว่าเป็นช่องทางให้หมอดูนักโหราศาสตร์ได้เข้าถึงคนที่มีปัญหา และที่สำคัญที่สุดคนเหล่านั้นเมื่อมีปัญหาแล้วต้องการจะระบายปัญหาไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังอยากรู้วิธีการแก้ปัญหาและยังอยากรู้ด้วยว่าชะตาชีวิตของตัวเองในอนาคตจะเป็นอย่างไรนั่นแหละทั้งหมดก็เลยเป็นที่มาของนักพยากรณ์หรือนักโหราศาสตร์ที่คอย แก้ปัญหารับ แก้ปัญหาแล้วก็รับตรวจดวงชะตาและที่สำคัญยังคอยให้คำปรึกษาการเสริมดวงเสริมโชคลาภเสริมโชคชะตาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดรวมไว้อยู่ในบทบาทของหมอดูแล้วก็โหรก็สามารถให้คำพยากรณ์ได้วันนี้เราก็เลยจะคุยกันในภาพใหญ่เรื่องของการพยากรณ์โชคชะตานะคะเราจะเห็นได้ว่าเหตุผลของคนที่ชอบดูดวงก็อย่างที่บอกแล้วเราต้องการคำตอบเพื่อแก้ปัญหาที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น คำตอบเรื่องทางด้านบวกหรือลบทางด้านบวกก็อาจจะเป็นอยากจะรู้ว่าเราจะขยายการลงทุนได้ไหมลงทุนแล้วดีไหมอย่างนี้เป็นเรื่องของเชิงบวกและในขณะเดียวกันพอลงทุนแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับการลงทุน นี่ก็คือเป็นการที่เราต้องการจะเอาศาสตร์พยากรณ์อนาคตมาช่วยเพื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจและอันที่สองนะคะก็คือคนที่อยากไปดูดวงอยากหาคำตอบทางออกของปัญหาทางแก้ของปัญหาแล้วก็แนวทางหรือแนวโน้มชะตาชีวิตของอนาคตของตนเองเช่นคนที่กำลังมีปัญหาขัดสนเรื่องเงินเราอยากรู้ว่าแล้วดวงของเราด้านการเงินจะดีขึ้นเมื่อไหร่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้แหละเป็นปัญหาสำคัญที่คนที่มีปัญหาก็อยากรู้แนวทางแก้ปัญหารวมถึงแนวโน้มชะตาชีวิตของตนเองในอนาคตด้วยทีนี้จุดที่จะทำให้ ความสัมพันธ์เรื่องของการพยากรณ์นั้นราบรื่นอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องไปหานักพยากรณ์หมอดูหรือโหรที่เราไว้เนื้อเชื่อใจว่ามีความรู้ความสามารถในศาสตร์วิชาที่เราจะพยากรณ์หรือว่าเราต้องการให้เขาดูดวงให้เพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์อันนี้แหละถือว่าเป็น ความที่จะเอื้อหรือว่าเกื้อกูลให้การพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นไปอย่างราบรื่นถูกต้องแล้วก็แม่นยำเพราะว่าความสัมพันธ์อันดีก็ย่อมจะส่งผลให้ หมอดูพยากรณ์ด้วยความแม่นยำแล้วก็เก็บรักษาความลับของลูกค้าแล้วก็การเปิดใจหรือเชื่อใจระหว่างหมอดูนักพยากรณ์กับลูกค้าล้วนแล้วแต่เป็นสายสัมพันธ์ที่ทำให้จากคนแปลกหน้าซึ่งไม่เคยรู้จักกันแต่ว่ามีปัญหาจะเอามาถามทำให้ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะเป็นพื้นฐานต่อการพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างแม่นยำนะคะไม่เพียงแต่ความรู้ของนักพยากรณ์เท่านั้น ทีนี้ในเรื่องของ การพยากรณ์โชคชะตาก็จะออกมาในลักษณะ เป็นคำพยากรณ์จากหมอดูหรือว่านักโหราศาสตร์ ทีนี้คำพยากรณ์เหล่านี้ก็จะแตกต่างไปตามหลักหรือศาสตร์วิชาซึ่งอย่างที่อาจารย์เคยบอกแล้วว่า ศาสตร์พยากรณ์นั้นเป็นการให้ข้อมูลตั้งแต่เบื้องต้น แล้วก็ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกศาสตร์พยากรณ์เองเพราะฉะนั้นขอบเขตของวิชาหรือว่าศาสตร์พยากรณ์นั้นมีข้อจำกัดแตกต่างกันเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป EasyAstro ในหัวข้อต่างๆที่อาจารย์จะพยายามทำไว้ให้ครอบคลุมนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจโหราศาสตร์แต่อาจจะไม่อยากเรียนโหราศาสตร์ก็เข้ามาดูคลิป EasyAstro ได้ทีนี้ คำพยากรณ์จะเป็นลักษณะคำทำนายจากนั้นก็อาจจะแฝงไว้เรื่องของคำแนะนำหรือการให้คำปรึกษาซึ่งจะเป็นการที่คอยบอกคอยแนะคอยกล่าวเพื่อให้ผู้ที่มารับคำพยากรณ์กับเราเนี่ยได้แนวทางจากคำพยากรณ์ในลักษณะคำทำนายไปแล้วและก็ยังจะช่วยเหลือในแง่ของการให้คำปรึกษาต่อปัญหาต่างๆที่ผู้ที่มาหารับคำพยากรณ์จากเราต้องการจะถามเพราะฉะนั้นหมอดูเองนี่แหละหรือนักโหราศาสตร์ก็ถือว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็บำบัดจิตใจนะคะ ให้คนที่เข้ามาหาเราได้ผ่อนคลายจากปัญหาต่างๆได้เล่าได้ระบายได้ฟังคำพยากรณ์รวมถึงได้แนวทางเอาไปปฏิบัติเพื่อที่จะแก้ไขแล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามคำแนะนำของศาสตร์พยากรณ์ที่ เรา ได้มอบให้กับผู้ที่มารับคำพยากรณ์ทีนี้ ความสัมพันธ์อันนี้แหละที่เมื่อเรามีการดูดวงต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะทำให้ ผู้ที่มารับคำพยากรณ์ก็จะได้ รับคำพยากรณ์ที่แม่นยำเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันเป็นการแชร์ข้อมูลที่ว่าเมื่อเราดูดวงไปจากครั้งที่แล้ว มีความถูกต้องแม่นยำอย่างไรเราได้เอากลับไปบอกหมอดูหรือนักพยากรณ์ว่าสิ่งที่พยากรณ์ไปนั้นน่ะมีอะไรบ้างที่ตรงกับชะตาชีวิตของเราเองส่วนผู้ที่เป็นนักพยากรณ์ก็จะได้ข้อมูลว่าสิ่งที่เราพยากรณ์ไป ถูกต้องดังนั้นเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้ความสามารถให้การพยากรณ์นั้นถูกต้องแล้วก็แม่นยำเป็น มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เห็นว่าจุดนี้จะมีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะคนที่ใช้หลักการพยากรณ์ตามเงื่อนไขกรรมในแนวทางของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลเพราะว่าเรื่องนี้อาจารย์ได้ไลฟ์สดไว้ในครั้งที่ 14 เป็นเรื่องของการพยากรณ์ด้วยเงื่อนไขกรรมนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูไลฟ์ครั้งที่ 14 ได้ทีนี้การพยากรณ์ในลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่า กรรมก็คือการกระทำน่ะมันมีความซับซ้อนมากในเมื่อเราตั้งเหตุแห่งกรรมที่เราสนใจตามหลักการพยากรณ์ด้วยเงื่อนไขกรรมจะทำให้เราได้แนวทางต่างๆที่เป็นคำตอบออกมาในรูปแบบของการพยากรณ์เยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่น หากเราตั้งจุดว่า ถ้าเราแต่งงานใช่ไหมคะสมมุติเรามีการแต่งงาน จุดแต่งงานที่เกิดขึ้นในดวงชะตากำเนิดนั้นอาจจะส่งผลอะไรบ้าง ต่อการแต่งงานในครั้งนี้บางคนอาจจะถือว่าแต่งงานแล้วร่ำรวยบางคนแต่งงานแล้วอาจจะต้องหย่าร้างบางคนแต่งงานแล้วจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศเห็นไหมคะว่าแค่การจุดตั้งกรรมเรื่องของการแต่งงานอย่างเดียว ยังส่งผลเรื่องราวต่างๆในอนาคตที่เป็นเงื่อนไขกรรมต่อการกระทำเพียงเรื่องเดียวอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละค่ะที่เรียกว่าเป็นการพยากรณ์ตามเงื่อนไขกรรมของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลแต่ถ้า ศาสตร์หรือว่าการพยากรณ์โดยทั่วๆไปก็จะมักถามเป็นคำถามเพียงแค่ว่า จะมีดวงแต่งงานไหม จะเลือกฤกษ์การแต่งงานวันไหนดีให้ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นฤกษ์มงคลเห็นไหมคะคำถามจะไม่ซับซ้อนมากมายนักจะถามแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ฟังผลการพยากรณ์ว่า ถ้าเราแต่งงานดีหรือไม่ดีอย่างไรคนนี้ใช่เนื้อคู่เราไหมแต่งงานไปแล้วจะดีไหมอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยฝากข้อมูลไว้ในคลิปนี้เรื่องของการพยากรณ์โชคชะตาใครที่มีความรู้จากการเรียนเรื่องของโหราศาสตร์ยูเรเนียนเรื่องของการใช้จานสองชั้นในการพยากรณ์ขอให้ลองทดลองทำการพยากรณ์แบบใช้เงื่อนไขกรรมท่านจะได้จุดที่มีความซับซ้อนในเรื่องของการกระทำในเหตุเดียวแต่ผลมันอาจจะมีมากกว่า1ผลขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่า เป็นจุดที่อาจารย์เห็นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างนักพยากรณ์กับผู้ที่มารับคำพยากรณ์ยิ่งเรามีความสนิทสนมสัมพันธ์กันดูดวงกันต่อเนื่องกันมากเท่าไหร่ นักโหราศาสตร์ก็จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทำหน้าที่เป็นมากกว่าผู้ที่ให้คำพยากรณ์อาจจะได้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับจักรวาลเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการดูดวงนะคะไม่เพียงแค่เราอยากจะรู้อนาคตแต่สาระสำคัญของการดูดวงทำให้เรารู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลาเพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ระหว่างผู้พยากรณ์กับผู้ที่มารับคำพยากรณ์จึงถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพยากรณ์ที่แม่นยำนะคะนอกจากนี้ เรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถบอกใครได้ แต่เราสามารถบอกหมอดูหรือนักพยากรณ์ได้ถือว่าเราเป็นคนแปลกหน้าต่อกันแต่เรามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่เราจะเปิดเผยปัญหาที่เรามีความทุกข์ให้กับนักพยากรณ์ได้เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจารย์ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและกันนอกจากนี้เราในฐานะผู้ที่พยากรณ์จะต้องเก็บรักษาความลับของลูกค้าให้ได้ดีที่สุดนะคะทีนี้ทำยังไงเราถึงจะพยากรณ์โชคชะตาหรือดวงชะตาได้อย่างแม่นยำอันแรกก็คือเราในฐานะ นักพยากรณ์หมอดูหรือโหรเราจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ให้เยอะๆให้แตกฉานในศาสตร์วิชาที่เราเรียนนอกจากแตกฉานแล้วเรายังจะต้อง พยายามเรียนรู้หลักจิตวิทยาหลักของการใช้คำพูดให้เราสามารถแปลความภาษาดาวออกมาเป็นภาษาพูดเพื่อที่จะทำให้ คนฟังได้ฟังดวงชะตา ที่เราอ่านได้อย่างเข้าใจนอกจากนี้เรายังต้องเป็น ผู้ที่เปิดใจยอมรับแล้วก็เคารพในดวงของลูกค้าหมายความว่าอะไรหมายความว่าต่อให้ชะตาชีวิตเขาจะแย่ยังไงการที่เราใช้คำพูดที่ดีที่เหมาะสมจะทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการพยากรณ์ออกไปเช่นเราอาจจะบอกเขาว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะอาจจะเรื่องมีเรื่องเจ็บตัวเรื่องของเลือดตกยางออกเพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังอย่าผลีผามอย่า ต้องรอบคอบทุกๆอย่างแบบนี้เป็นต้นคือพยายามใช้ภาษาที่ฟังแล้ว เข้าใจในคำพยากรณ์จริงๆแต่ว่าเป็นภาษาพูดที่ฟังแล้วคนฟังรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจแต่ ได้เป็นคำที่ถูกต้องตามหลักของการพยากรณ์หรือว่าคำที่เราต้องการจะบอกกล่าวลูกค้าเรานั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย การพยากรณ์มันจะต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่จะทำให้ไปสู่การเปิดเผยเรื่องราวต่างๆและก็จะทำให้มีการดูดวงต่อเนื่องไปนะคะทีนี้ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในฐานะนักพยากรณ์หรือหมอดู มักจะให้คำแนะนำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แนวทางในการให้คำแนะนำนะคะ ถ้าอย่างอาจารย์เรียนโหราศาสตร์สากล แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียน เราจะไม่มีการสะเดาะเคราะห์ ไม่มีการที่แบบแก้ดวง แก้กรรม หรืออะไรทำนองนี้เด็ดขาด แต่เราจะใช้วิธีที่บอกลูกค้าให้ แก้ไขดวงชะตาไปตามดาว ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าเจอ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่หมายถึงอุปสรรคปัญหาการพัดพราก การจากลา การจากเป็น การจากตาย ทุกอย่างที่เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ เราก็ต้องบอกเขาว่าช่วงนี้นะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องต่างๆ ทำให้หงุดหงิด ไม่พอใจ ฟุ้งซ่าน หรือมีปัญหาครอบครัว มีเรื่องงาน ดังนั้นถ้ามีโอกาสก็ขอให้ได้มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัด เพราะว่าดาวเสาร์ในที่นี้หมายถึงการเดินทางเห็นไหมคะ อาจารย์ก็จะแนะนำเป็นลักษณะที่ว่าขอให้มีการใช้ความหมายของดาวเสาร์ไปในทางอื่น แทนที่จะเอาดาวเสาร์มาเป็นปัญหาอุปสรรคและก็ความทุกข์นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะเรียกว่าการแก้ดวงไปตามดาว หรือว่าไปตามเงื่อนไขกรรม ก็แล้วแต่รูปแบบที่อาจารย์จะใช้เพื่อจะอธิบายให้กับลูกค้าที่มาดูดวงนะคะ อันที่สองสิ่งหนึ่งที่นักพยากรณ์ทุกคนจะต้องบอกเลยว่าขอให้ลูกค้าที่มีปัญหานั้นน่ะพยายามตั้งสติแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ได้มากที่สุดหมั่นไปทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนนอน แล้วก็พยายามให้กำลังใจในรูปแบบต่างๆ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกบางคนก็อาจจะถามเราว่าแล้วจะเสริมดวงยังไง จะแก้กรรมยังไง จะใส่เครื่องรางของขลังอัญมณีอะไร ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อสำหรับคนที่ชอบการมูนะคะ ทีนี้หลักใหญ่ของการพยากรณ์เนี่ยช่วงที่เรามีการโต้ตอบกันเรื่องการพยากรณ์ สิ่งหนึ่งก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเมื่อลูกค้าได้ฟังคำถามจากเราแล้ว ลูกค้าก็จะมีข้อสงสัย แล้วก็ถาม เพราะฉะนั้นเราก็พยายามตอบคำถามให้ตรงประเด็นที่สุด เพราะว่าช่วงเวลาที่การเปิดดวงทุกครั้งนะคะ เราจะมีเวลาในการเปิดดวงเฉลี่ยก็คือประมาณ1ชั่วโมง แล้วก็ในช่วงวันที่เรานัดหมายกัน เราต้องพร้อมทั้ง ผู้พยากรณ์ ผู้รับคำพยากรณ์ แล้วก็จังหวะฟ้า อย่างที่อาจารย์เคยบอกเสมอว่าอาจารย์ใช้จังหวะฟ้าเวลาดีจาก Good Day ที่อาจารย์โพสต์ช็อตเป็นคลิปสั้น1นาทีทุกๆวันเวลาประมาณ6โมงเย็นนั่นแหละ ขอให้ทุกท่านใช้เวลาดีนั่นแหละในการที่เปิดดูดวงชะตาหรือว่านัดหมายดวงชะตานะคะ เพื่อเปิดดวงจะใช้วิธีการ เจอตัวกันตามที่นัดหมายก็ได้ หรือใช้การคุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่รูปแบบของผู้ที่จะมารับคำพยากรณ์กับผู้พยากรณ์แล้วแต่การตกลงกันนะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาที่เรามีการนัดหมายดูดวงกัน ลูกค้าพยายามถามข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการเปิดดวงแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องใช้จังหวะฟ้าในการที่เราจะต้องดูดวง ดังนั้นขอบเขตการดูดวงจึงเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าที่สุดที่เราจะได้ประโยชน์จากการรับคำพยากรณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น การให้คำปรึกษาของนักโหราศาสตร์หรือว่านักพยากรณ์โชคชะตานั้นก็จะเป็นรูปแบบอาจารย์ขอบอกว่าเป็นรูปแบบเพราะว่าเราอาศัยหลัก การพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์นะคะ เพราะว่าอาจารย์ใช้หลักโหราศาสตร์ในการพยากรณ์ หรือแม้แต่คนที่ใช้ศาสตร์อื่นๆก็จะมีรูปแบบการพยากรณ์เช่นบางคนทายด้วยไพ่ยิปซีเขาก็จะต้องมีรูปแบบของการวางไพ่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบของคำพยากรณ์ก็ออกมาตามรูปแบบที่ขึ้นอยู่กับศาสตร์ที่ใช้ในการพยากรณ์ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อนักพยากรณ์ให้ข้อมูลไปแล้ว ท่านก็จะได้รับคำพยากรณ์พร้อมกับคำแนะนำคำที่เป็นถือว่าเป็นการให้คำปรึกษา แล้วก็ตอบคำถามในสิ่งที่ท่านยังสงสัยในเรื่องต่างๆที่ท่านต้องการจะถาม จากนั้นท่านก็ควรจะนำมา จดบันทึกพิจารณา ในหัวข้อต่างๆนะคะที่ท่านได้รับคำพยากรณ์เรื่องโชคชะตา เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีปัญหาอะไร ในเมื่อท่านเลือกที่จะปรึกษานักพยากรณ์หรือนักโหราศาสตร์ ท่านก็จะได้รับคำพยากรณ์คำทำนายอนาคต รวมถึงเส้นทางในการแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านก็จะผ่อนคลายจากความทุกข์ แล้วก็มีความหวังเพื่อที่จะรอคอยความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านจากท่านที่กำลังมีปัญหา เพราะฉะนั้นจำคำอาจารย์ไว้เสมอนะคะว่าในส่วนทุกส่วนของชะตาชีวิตนั้นดวงดาวก็มีการหมุนเวียนโคจรไปทั้งดาวดีดาวร้ายย่อมมากระทบมาสัมพันธ์กับดวงชะตากำเนิด แล้วก็ดวงอายุไข แล้วก็ดวงจรปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นมี เหตุ ใดก็ตามที่เรากำลังได้รับตอนนี้ขอให้ท่านพยายามแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด และก็เมื่อท่านต้องการคำพยากรณ์เรื่องของอนาคตท่านก็จะได้ไปปรึกษากับนักพยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆ ซึ่งท่านจะพบกับนักพยากรณ์ด้วยศาสตร์ใดก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ความรู้จากคลิปวิดีโอของช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด โดยเฉพาะใน ซีรีส์ EasyAstro ก็จะทำให้ท่านได้เลือกตรงวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ก็ให้กำลังใจทีมงานช่องสำนักพิมพ์บ้านแม่มดด้วยการกด subscribe เลือกเมนูกระดิ่งอนะคะ แล้วก็ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะโพสต์ขึ้นไป แล้วก็ถ้าท่านต้องการจะฟังหรือคุยไลฟ์สดทุกๆเช้าวันอาทิตย์ 10 โมงถึง 10 โมง 15 ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ